หมดเหรอ
พี่วันนี้กี่บาท
8,000
5,000 7,500นี่ว่า 8,500
ร้านของเชฟแพมค่ะ ใหม่แกะกล่องจริงๆ เพราะว่าเพิ่งเปิดได้แค่ 3 วัน หอยทอดอันนี้อร่อยมากเลยนะคะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ร้านข้าวสารเสกนะคะ ถามเชฟแล้วว่าชื่อนี้มาจากไหน เชฟก็เลยบอกว่าข้าวสารเป็นวัตถุดิบศักดิ์สิทธิ์ของไทย อันนี้สาโทนะคะ อร่อย วัตถุดิบที่ทางร้านเน้นจะมีอยู่ 5 ตัวนะคะ น้ำปลา ข้าว น้ำตาลโตนด พริก มะพร้าว อ่อหมูหันอันนี้หนังไม่กรอบนะคะ แต่รสชาติดี เนื้อสันในจานนี้นุ่มมากเลยค่ะ อันนี้คืออยากให้สั่งเลย ที่นี่ข้าวฟรีนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนข้าวไปทุกวัน ลิ้นวัวจานที่เพิ่งเอาเข้าปากไปคืออร่อยมาก ซุปมะเขือจานถัดไปเพิ่งเคยเห็นเลยค่ะ เป็นซุปที่เหมือนน้ำพริกหอยท้ายพาวันนี้คือชอบมาก อร่อย100เต็ม10ไปเลย แล้วก็อันนี้หนังไก่คาเวียร์ที่สั่งเบิ้ลมา ด้านล่างจะเป็นครีมมะพร้าวนะคะ ต้องจิ้มเยอะๆ แล้วก็ปลาดุกอันนี้อร่อยมากทุกคน อันนี้คือทุกคนชมเลยค่ะ น้ำพริกแกงปูก็อร่อยค่ะ ดอกหอมดีมาก แกงเขียวหวานเผ็ดซี้ดแต่อร่อยเลยค่ะ แล้วก็มาเข้าของหวาน สั่งทุกอย่างที่ร้านมีเลยค่ะ มา 5 จานอร่อยทุกจานเลย ข้าวเหนียวดำครีมบรูเล่อันนี้คืออร่อยเวอร์มาก เราทานกันไปเยอะมากจริงๆค่ะ เรามากันแค่ 4 คนทุกคน นี่คือบิลของวันนี้
เท่าไหร่คะ
มื้อนี้ทั้งหมด 8,600
แปดเท่าไหร่นะคะ
8,651 บาท
โอ้
ประมาณนี้กับร้านนี้นะคะข้าวสารเสกอร่อยมากประทับใจบริการดีมากเลยค่ะ ขนาดเพิ่งเปิดยังไงแวะไปกันนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย